ว้าว หมุนผิดทางค่ะทุกคน เฮ้ยสีมันมีกับเพชรทุกอันเลยทุกคน ดูสีเล็บ Ticha มันวิงวิงด้วยนะ น้องทานิ้วนะไม่ใช่ทาโต๊ะ Ticha Chita Family สวัสดีค่ะทุกคน EP ที่แล้วเรารีวิวเครื่องสำอางไปแล้ว EP นี้เราจะรีวิวอันนี้เลยค่ะ เป็นเล็บสีทาเล็บ Disney Frozen ทุกคนมีตั้ง 15 สีแน่ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยสวยๆกันเลย โอ้ยที่ชอบแกะกันเลย ว้าว สีสวยๆทั้งนั้นเลย อู้แล้วก็มีสติกเกอร์เพชรด้วย เอาไว้แต่งเล็บนะคะทุกคนมีตั้ง15 สีแน่เราจะทำยังไงให้หมด 15 สีเนี่ย เรามีแค่10 นิ้วเองนะ แล้วก็ทาริ้วละสีสิ15 สีทำไงล่ะ เดี๋ยวหาทางอีกทีเริ่มกันเลยไหมล่ะ Tichaเลือกสีชมพูค่ะทุกคน น้องเลือกสี purple ค่ะทุกคน หุยมันทาง่ายมากเลยเนาะ สีต่อไปที่ชาวสี purple ค่ะ มันมีหลายสีเลือกไม่ถูกเลย สวยทุกสีเลย สีทาง่ายมาก น้องเลือกสีเขียวนะ สวยมากทุกคนดูเล็บสิ เฮ้ยสีมันมีกับเพชรทุกอันเลยทุกคน ดูสีเล็บ Tichaมันวิงวิงด้วยนะ โอ้สีชมพูสวยมากเลยทุกคน สีทาเล็บของ Disney Frozen มันทาง่ายมากเลยทุกคน ดู Ticha ทาสิ ลื่นทั้งหมดเลย มันจะล้างออกได้ด้วย นี่เล็บ Ticha
เหลือนิ้วเดียวแล ว
น้องหนูเหลือนิ้วสอง แต่ว่าหนูเอาสองสี ต่อไปจะเป็นสีบลูนะคะ ของ Ticha จะสีเขียวค่ะทุกคน หมุนผิดทางค่ะทุกคน และอีกข้างหนึ่งหนู ถ้าหนูทำไม่หมดแล้วหนูจะเป็นสีใส่ลุงนะ สีใส่ลุงหนูใช้วิธีทาอย่างละครึ่งนิ้วค่ะ จะได้ทาให้ครบทุกสีใกล้จะครบแล้วเหลือสีนิ้วสีชมพูอ่อน แต่นิ้วหนูมีหลายสี ค่ะทุกคน ต่อไปหนูจะทาสีของน้องอีกข้างนึงนะคะทุกคน หนูจะเอาสีแดงเลยนะ สีแดงสวยมาก สีสวยมากเลยทุกคน ถูกใจกับ Ticha กับชิตามาก น้องทานิ้วนะไม่ใช่ทาโต๊ะ ตอนเรียนตั้งใจแบบนี้ไหมน้อง ก็ตั้งใจแบบนี้แหละเหรอใช่สิทาเล็บเขาไม่ได้ทานิ้วนะน้อง ก็หนูทาเล็บอยู่นะเล็บไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ข้างนึงหนูเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องจะทาครบทุกสีแล้วนะน้อง หนูก็ไม่รู้มันเยอะ หนูงง หนูจะไม่ได้ว่าหนูทาสีอะไรเปล่า สีครีมกับ เยอะไปหมดเลยทุกคน Ticha ทาทับตัวที่มันเป็นวิงวิงนะทุกคนอู้มันสวยขึ้นไปอีกแต่เราจะมาติดติ๊กเกอร์กันค่ะนี่มันเป็นแบบนี้นะทุกคนสวยมาก มีหลายสีให้เลือกเลย สีเล็บแห้งทุกสีเลย Ticha จะติดสติ๊กเกอร์นะคะทุกคนตอนนี้ Ticha ติดได้แล้วทุกคน โอเคต่อไปอีกเล็บหนึ่งเอาเป็นสี น้อง หนูทาได้หนึ่งนิ้วแล้วนะ น้องเอาไปติดแก้มด้วยเหรอ ทำไมมันเล็กเจียว ก็เล็กกันสิ สวยไหมคะทุกคน หนูก็สวยนะคะทุกคน ดูสิคลิปนี้เรา unbox เสร็จแล้วค่ะ สีเล็บถูกใจมาก ทุกคนดูสิมันแกะง่ายมากเลยนะคะ มันลอกออกมาเป็นแผ่นเลยค่ะทุกคน มันเป็นสีทาเล็บของเด็ก ปลอดภัยค่ะทุกคน ดูน้องสิ แกะลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลยค่ะทุกคน แกะง่ายมากเลย ถ้ามันแห้งมันจะลอกออกมาเป็นแผ่นๆได้เลยทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดเล็บนานหรอก ถ้าเราอยากเอาออกเรา มันก็แกะได้ง่าย ๆ มันไม่อันตรายหรอกครู Ticha ชอบมากเลย ทุกคนไปซื้อมาทากันนะ เอาไว้เดี๋ยว Ticha จะมารีวิวใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจ แกะออกมาแล้วมันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยทุกคน นี่คือเล็บที่แกะแล้ว บางนี้ที่มันยังมีเศษอยู่ ล้างสบู่ก็ออกเลยค่ะทุกคน ถูกใจ Ticha มาก เยี่ยมไปเลย Ticha ไลค์ติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะ unbox อะไร ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้ช่อง
ให้ช่อง
ทิชา
Ticha
and Chita Family ด้วยนะคะ
Family
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
เล่นไปสิ